สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Auu NongSang นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ผมจะมา อ่าตีบวกนะครับ ตีบวกของสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ตีบวกนะครับผมนี่ครับ ตีบวกหัวแมวขึ้นบวกหกแล้วก็ ทีเด็ดเลยนะครับ ล้อแมว ขึ้นบวกสิบเอ็ดนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผม ไปเอากล่องที่วันใหญ่ก่อนนะฮะ มันอยู่ในโกดัง โอเค นี่นะครับ นะครับผม อ่า มาแล้วครับผม นี่นะครับ กล่องที่ได้จาก กิจกรรมครบรอบสองปีของ Rebirth Raycity นะครับผม นี่นะฮะ วันนี้ผมจะมาตีล้อแมวขึ้นบวกเศษนะครับ แล้วก็ ตีหัวแมว ตีให้มันแตกอะครับ อย่าให้มันติดก็พอนะครับผม อ่ะ วันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับ ตอนตอนนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะตีติดหรือเปล่านะครับ ถ้าตีติดก็ขึ้นบวกสิบสองสบายนะครับ ขึ้นบวกสิบสองสบายนะ อืม ผมก็กลัวกลัวมากเลยนะครับเนี่ย เป็นยังไงก็เป็นกันนะครับทุกคน เรา ให้กำลังใจตัวเองอยู่นะครับผมตอนนี้ ว่าจะตีติดหรือเปล่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม อันนี้เราจะตีล่อก่อนนะครับ พร้อมแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม แตกไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง yes ติดบวกสิบเอ็ดแล้ว สวยดีครับ อ่า เป็นไง สูตรนี้ใช้ได้จริงๆนะครับผม ตีขึ้นบวกสิบเอ็ดแล้วนะครับ เฮ้ย ถือว่าสูตรล่อใช้ได้นะครับ โอเค อ่า อ่า โอ้ติดติดแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผม ขอไป ซื้อกล่องกันแตกก่อนนะครับผม เพราะว่ามันติดสิบเอ็ดแล้ว ถือว่า สวยเลยครับ ได้เราได้ตังค์ เราได้ ค่าล้อแมวมาแล้วนะครับผม ถือว่าโอ้เราได้ตังค์เยอะอยู่นะครับเนี่ย โอเคฮะ ตีติดแล้ว นะครับ ถือว่า เป็นสูตรที่ตีล่อได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัว ไปซื้อ M เพื่อมาซื้อกล่อง กันแตกแป๊บนึงนะครับ แล้วก็กล่องตีบวกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อ M แป๊บนึงนะครับ อ่า มาแล้วนะครับผม เราซื้อ M มาแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ โอเค ตอนนี้มันล้อบวกเศษอยู่นะครับ ตีขึ้นสิบสองครับ อืม แต่กล่องแพงนะเนี่ย กล่องกันแตกเนี่ย ซื้อสำรองไว้สักสามอันละ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ กล่องตีบวก อืม ก็ตีบวกสองอัน กล่องใหญ่อันหนึ่ง แค่นั้นแหละนะครับ มาดูสิครับว่า จะใช้กล่องกันแตกหรือเปล่า หรือไม่ใช้เลยนะครับ มา เราจะมาตีนะครับ สวยครับ ไม่ใช้กล่องกันแตกเลย โอ้โห ไม่ได้ใช้กล่องกันแตกเลยสักอันเดียว สุดปะล่ะ ยัดเข้ เอาเรื่อง โอ้ ไม่ต้องใช้เลยอ่ะ สวยเลยครับทีนี้ ก็ ดีใจครับที่ตีติด โอเคครับผม อุ้ย ไม่ใช้เลยอ่ะ โคตรเอาอะครับ โอเคครับ ตีติดแล้วนะ เนี่ย ดูไว้นะครับ ดู ดูไว้นะครับ ล้อแมวบวกสิบสองนะ โอเคครับผม ไม่ใช้ด้วย โอเค ไม่ใช้ก็ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมมาหวดวัดใจนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Auu NongSang นะครับ และถ้าเกิดมีคลิปอะไรต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปนะครับ และจะมาอัปโหลดคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไม่ขออะไรมากครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามผมนะครับ และเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย